น้องไก่
ฝากให้ลุงพล
อ๋อขอบคุณครับผมครับครับครับ ขอให้ขายหมดไวๆนะครับ
พ่อค้านะฮะ
ครับ
ฝากให้ลุงช่างนะครับ
จากประเทศใหม่จากรถเป็นแม่นบ่
<laughs> สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ
ฮะ อย่าบอกว่าใหม่จากสวนค่อยไม่เชื่อ
จากรถครับ
เออถ้าใหม่จากรถจะเชื่ออยู่
ครับ ของไอ้ ปูศิลา
ครับโอ้
รถปูศิลา
วัดศรีดอกเก้า
ออกออกจากนี่ครับเพราะว่าอาจารย์แกจะไป ทำให้
อ๋อใส่วันนี้บ่
ครับผมผมจะไม่มีเวลามาหยุดครับ
อ๋อ นะมี
จะให้ เอฟ ซี ด้วย
ช่างที่เคยทำศาลาหอพระนะฮะมาบอกบุญนะฮะแล้วก็ นะมีของมาขายด้วยนะคุณผู้ชม โอ้สวยมากเลย เห็นไหมดูนะฮะหวีใหญ่นะฮะลูกเยอะนะครับ
เสือ ลุงสร้างปลูกกี่เดือนนี่ออกลูกแล้วนี่
โอ้นู่นนู่นข้างแม่ดานะข้างหลังอ่ะ ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละไม่ถึงปีเนาะ
เนาะ โตโตไวออกลูกไวเนาะ
อืม
ก็เพิ่งปลูกแมบแมบแต่ทุเรียนเห็นไหมทุเรียนงามเลยตั้งแต่เอากล้วยมาปลูกใส่เนี่ย
อ่า ไหนทุเรียนอยู่ไหน
นั่นไง
อ้าว
ตั้งแต่เอากล้วยมาปลูกใส่นะทุเรียนงามเลยเนี่ย
เออตอนแรกทุเรียนมันแห้งๆเหี่ยวๆใช่ไหม
โอ้ยว่าจะไม่รอดลุงช่างก็เลยเอากล้วยมาปลูกใส่
อ๋อ
ก็เลยเขียวใบ
โอ
ดำขึ้นมาเลย
้
เห็นไหมปลูกแค่นี้ไม่รอดเลยเนี่ยเห็นไหมไม่รอดเลย
อืม
ลุงช่างก็เอากล้วยมาปลูกใส่ให้มัน กล้วยมันมีน้ำไงกล้วยมันมีน้ำมันจะดูดน้ำมา
อ๋อมันสะสมน้ำไว้ให้ใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะไปดูนะฮะ ช่างมีอะไรมาขายนะครับเปลี่ยนจากช่างมาเป็นพ่อค้าแล้วนะฮะ
คุ้นหน้าอยู่ว่าพ่อค้านี่ทำไมคุ้นจังเลยคุณคุณพ่อค้าเดี๋ยวคุณคุณ
คุ้นหน้าใช่ไหม แต่ย่านึกออกย่างช่างมาจากไหนทำอะไร
ปูกระเบื้อง
เออช่างที่มาทำ
ปูกระเบื้องศาลา
เห็นรถ
ศาลาหอ
พระ
มาจอดว่า
พระ
ก็ยังว่าอยู่คุณคุณ
ลองกองเด้อค่ะก็ว่าเอ้าพ่อค้านี่คือคุณนาแท้สวัสดีค่ะ
จ้า โอ้แม่บ้าน
โอ้แม่บ้านก็สวยค่ะ
ช่วงนี้แม่บ้าน
อันนี้ลองกองใช่ไหมฮะ
ลองกองก็สวยค่ะ
ลองกองนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
เอาเอาโลเท่าเลยค่ะ
สามห้า
โลสามห้าสามโลร้อยครับ
สามโลร้อยค่ะ
โลละสามสิบห้านะครับสามโลร้อย
เอาสามโลค่ะ
สามโลร้อย
ไปซื้อสามโลร้อยบาท
โอ้ลูกใหญ่น่าชิมมีให้ชิมไหมเนา
ใหญ่
ชิมครับชิม
ะ
ชิมชิมได้ค่ะ
เลยครับชิมเลย
อ่ะชิมได้เลยชิมได้เลย
ชิมได้เลย
มันชื่อว่ากินได้ครับ
อาเสือชิมแล้วชิมแล้วต้องชิม
ชิมเลยครับชิมเลย
เออ ซิมแล้วต้องอุดหนุนนะคะ
ที่จะหกดูนะเสือนะ
เอาเลยครับเอาเลย
อ้าวจะบียังไงนะยะ
เอา
ช่วยจับ
อ๋อเดี๋ยวถามหน่อย
เสือเจ้าโอ
ไปไปขายผลไม้นี่ได้ขายดีไหม้คะ
โอ
โอ
ก็ขายได้ครับ
้สดม้าก
สวยสวยสวย
อ๋อ
เห็นไหม
สามเดือนแล้วครับ
ขายสามเดือนแล้ว ตั้งแต่ปูกระเบื้องศาลาแล้วก็ไปเป็นพ่อค้าเลยบอกคะ
โอ้คุณผู้ชมดู
ครับ
อ๋อไม่น่าล่ะถึงอ้าวทำไมพ่ออ่าที่สร้างหายไปเลย
จ้า
ไปเป็นพ่อค้าสามเดือนแล้ว
ไปเป็นพ่อค้า
ครับผมสามเดือน
อืม
ตั้งแต่ปูกระเบื้องศาลาหอพระ
ผลไม้
วิ่งไปถึงไหนฮะวันวันหนึ่งอะ
เสร็จก็ ไปเป็นพ่อค้า
ไปก็ไปดงห้วยเปือย บ้านดงยางคำยาง
โอ้วิ่งตลาดบ่
วิ่งตามบ้านครับ
แล้วแล้วไปรับมาจาก
อืม
เจริญศิลป์
สวนหรือว่า
เจริญศิลป์
เจริญศิลป์
อ๋อเจริญศิลป์ไปรับมาจากสวนแล้วก็วิ่งเข้ามาขายตามหมู่บ้าน
วิ่งไปขายตามหมู่บ้าน ห้วยน้ำเที่ยงบ้านโนนปอแดง
ถ้าเราเข้าไปถึงที่มันก็ได้ขายเนาะ
อืม
เพราะว่าบางทีผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนที่ไม่สะดวกไปตลาดนะ
จริง
เขาก็ซื้อ
แกว่า แกว่าเมื่อก่อนนี่เงินวิ่งหาตอนนี้
ค่ะ
อืม
คนต้องวิ่งหาเงิน
ใช่
ถึงจะถูกต้องแกว่าอย่างนี้
อืมแมน แมน
โอ้โหสวย
เอามาสร้างไหมพ่อค่ะ
สวยสวยๆทั้งนั้นเลย
ทีนี้พอหมดจากลองกอง ก็ต้องไปขายอย่างอื่นใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้กายแล้ว
เกินเกินเกิน สามกิโลหนึ่งร้อยตอนนี้มันสามครึ่ง
สวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
พวง
เอา
อืม
ใหญ่ๆเออ
จ้า กายแล้วมันลงมาเออพอดีเลีย
โอ้พอด
พอดีเลยโอ้ย
เลย
แถมบ่อ่ะ
เลยไปขีด
เกินนิดนึงเกินนิดนึงเอาออกนิดนึงเดี๋ยวพ่อค้ากำไรหาย
เป็นไรเกินนิดนึง อ่าเอาออกพวงเล็กๆอ่ะ
จ้าเอาออก
เดี๋ยวกำไรหด
มันเป็นมีแต่พวงใหญ่ๆเนาะ
ครับมันเป็นพวงนี้
คันเอาออกพอนั่น
เอ๊ะเขาปลูกที่ไหนเฮ้ยลองกองเนี่ย
ได้ค่ะ
ใครรู้บ้าง เอฟ ซี เขาปลูกที่ไหนลองกอง
บ้าน อยู่แถวภาคใต้หรือเปล่า
ไม่ครับภาคเหนือก็มี
ภาคเหนือก็มีภาค
มันแล้วแต่ครับลองกอง
มันแล้วแต่เนาะ
มันแล้ว
อืม
ภาคภาคอีสาน
แต่จะ
น้ำเยอะๆบ่
เราปลูกได้ไหม
ครับขอให้
น้ำเยอะๆเนาะเสือเนาะ
ขอให้น้ำเยอะนะครับ
หญ้าแถวกกอกไปปลูกมั่งเหรอ
มันปลูกไม่ได้มันน้ำน้อย
เสือที่บ้านแม่ดานะปลูก
อ๋อ
ก็ได้ครับเจาะน้ำบาดาล
แล้วต้นหนึ่งนะปลูกทดลอง
อ่า อืมแล้ว
ต้นใหญ่ท่วมหัวติดดอกแล้วแต่ยังไม่ติดลูก
เจาะน้ำบาดาลเอาครับ
อืม
จะทำยังไงล่ะ
อ๋อมันไม่ติดลูก
เออติดดอกแล้วแต่ไม่ติดลูก
อืม
อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราต้องดูแลยังไง
อืม
ปลูกนะปลูกง่ายมาก
ครับ
แต่จะให้มันออกลูกนะยาก
ใช่ครับมันจะไม่ออกลูกนี่
ทุเรียน
อืม
ช่องไหนจะมา
ก็เหมือนกันทุเรียนก็ปลูกง่ายนะแม่ดาปลูกที่บ้านนะ
อุดหนุนอีกคะ อุดหนุนช่าง
ปลูก ปลูกง่ายครับทุเรียนแต่ตายเร็ว บ้านสรศรีนี่เป็นสิบสิบลายแล้วครับตายหมด
อืม
เหรอมันขาดน้ำหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าปลูก ว่าให้ ทำอย่างนี้ทำเหมือนโพนนะครับปลูกมันก็ตายครับ
อ๋อเพราะว่าแถวนี้มันมันน้ำเยอะเนาะ
อืม
ครับตาย
น้ำมันเยอะ
ปลูกง่ายปลูกยากแต่ทุเรียนอย่างอื่นปลูกง่าย
ปลูกยากแต่ทุเรียน
ครับ
แต่บ้านแม่ดานะปลูกได้โอเคอยู่แต่ว่าจะให้มันออกลูกนี้ยากมาก ติดดอกเต็มต้นแต่ไม่เหลือสักลูกติดแล้ว
อ่า
ติดลูกแล้วก็หล่นหมด
แกว่าเอาอะไรมาฉีดแกว่า
อืมมันต้องดูแลต้องศึกษา
มัน เขาว่ามันมีอะไรสารลดอะไรก็ไม่รู้
อืม
ไม่ให้มันร่วง
เออเขาบอกว่าเอาเชือกไปมัดไว้มันก็หล่นอยู่ดี
ลองกองลองกอง
อ่ะเพิ่นมานำอันนั้นบอกเพิ่
อ่าเพื่อนมากับนี่แหละพ่อค้านี่แหละอ้าวใครจะทำมา ไม่ได้บังคับนะแต่อยากให้ทำทุกคน
อืม
เออทำเท่าที่ทำได้แหละ
ฮะก็พ่อค้าไอ้คนปูช่างปูกระเบื้องไง
บุญจริงๆสายบุญจริงๆ
นะนะ
ยี่สิบสามสิบไม่ได้ว่ากันแต่ขออย่าให้ทำไม่จำเป็นต้องเป็นช้างแดงตลอดหรอกแหม่
ทำบุญร่วมกันนะนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
อ่า สา ธุอนุโมทนาสาธุกับเสือพาไปหนึ่งร้อยบาท ลุงช่างป้าสวนผักหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
ป้าไทยบ้านหนึ่งร้อยบาทอ้าว
ครับ
ป้าดาจะยี่สิบบาทก็ได้แอดเปรี้ยวก็มา
ไม่ได้ดาด้าบอกว่า หนึ่งร้อยเหมือนกันเออ
อย่าเบียดเบียนตัวเองนะดาด้านะเอออ้าว
ได้ค่ารำไงอืม
สาธุขอให้งานลำเข้ามาวันละสิบรอบยี่สิบรอบเด้อดาด้าเด้อ
โอ้
สาธุขอให้สมความปรารถเด้อ
<laughs> ยายา รำมาละยี่สิบรอบ
ไปไปค่ะ
สาธุยาชีก็ขอให้ได้มีงานลำร้อยรอบ
สาธุ
พันรอบเด้อต่อวันเด้อลำแบบขี้แตกขี้แตนไปเลยเด้อ
นี่ย่าเห็นหรือยังเนี่ยรูปตัวเองอยู่ในโปสเตอร์เนี่ย
อ่าแอดเปรี้ยวนะครับคนสวยนะครับคนสวยของเราทำบุญยี่สิบบาทอ่ะสา
โอ้โหดูนะฮะรูปุนางรำนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ
ธ เอา
นี่
จะให้บอกว่าหนึ่งร้อยบาทก็ยี่สิบบาท
ลุงพลป้าแตนขอเชิญร่วมทอดกฐิน
แล้วจะให้บอกยังไงอ่ะคนเขาทำร้อยก็บอกร้อย
นะ วัดน้ำอูนนะฮะ ตำบลเมืองลีอำเภอหมื่น จังหวัดน่านนะฮะ
เราเราเหลือเราอยู่กันแค่นี้เนาะ
ศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับผมนะร่วมบุญกันเข้ามานะเลขบัญชีอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ
อยู่กันแค่นี้
ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สี่ ธกสนะครับผมนะเลขสิบสองตัวนะครับ โอ้โปสเตอร์นะนี่นะฮะหล่อสวยนะฮะ แล้วก็ฝั่งขวาก็นะฮะนักประสานสิบทิศของเรานะฮะพี่อนุวัฒน์นะครับ <laughs> ไอ้รูปตรงกลางนี่นะฮะนางรำนี่นะอาจจะจะจางๆหน่อยแล้วมีตัวหนังสือบัง มีแอดเปรี้ยวคนเดียวนะที่มองเห็นว่ายิ้มนะฮะ นอกนั้นไม่เห็นนะฮะ นะตรงนี้ก็นะที่เราเคยปลูกผักสวนครัวไว้ ค่อยๆหมดอายุขัยไปตามกาลเวลาแล้วนะครับผมนะ คาดว่าอาจจะเปลี่ยนเนาะนะมาปลูกต้นไม้แทนหรือเปล่านะ เอฟ ซี นะ คุณผู้ชมที่นะชมคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรเนาะนะครับ ใกล้จะถึงงานบวงสรวงแล้วก็อาจจะมีการปลูกต้นไม้เนาะให้สวยงามบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็ลานจอดรถนะครับผมนะครับ อ่านะฮะในนามแอดมินเสือเด้งก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กับลุงช่างช่องมนโอม ชาแนลนะครับผมสวัสดีครับ